ว้าว วันนี้มาสวนดอกกระเจียว ใส่ละดอกกระเจียว เบอร์คือดึงเป็นวะเก่งแท้ เออ นี่เห็นป่ะ วิธีดึง เอาสาธิตสาธิต นี่สาธิตทองจันทร์
นี่โอ้งามแม่งกินได้เบิดเลย โอ้ย
บุย บ่เห็น ว้าว มีสองหม่องเด้ คุณหม่องหนึ่ง
ตัวนั้นบ่ได้เอาหญ้าออกเลยแห้งคัก
แห้งงามบ่
แห้งมันสูงเที่ยว
โอ้ เห็นดอกม่านบ่
งาน
เบยไหน หมูหมูลูแซ่บ นั่นดอกหนึ่ง
บาน
บาน บานแก่ เจอ